เรากำลังประเมินแบบจำลองทั่วโลกอยู่นะฮะเพราะว่าอย่าลืมว่าการคาดการณ์ไปทางหน้าเนี่ยมันก็มีค่ายที่แบบจำลองที่บ่งชี้ว่าฝนจะมีหนัก ประมาณกันยาสิงสิงหากันยานะอีกอีกค่ายหนึ่งก็บอกว่าฝนอาจจะตกปกตินะแล้วก็ ช่วงตุลาก็จะเบาลงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการประเมินสถานการณ์เนี่ยมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะเพราะฉะนั้น เราก็คงคิดว่า ทางที่ดีที่สุดก็คือมาตรการที่รัฐบาลจะลงไปเนี่ยแสนสองหมื่นล้านปีนี้คงก็คงจะต้องผลักดันให้มันเกิดปีหน้าเนี่ยค่อนข้างจะมีแนวโน้มว่าน้ำไม่ค่อยจะมีอาจจะสูง นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขื่อนขณะนี้มีน้ำอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งถ้าฝนตกในเดือนกันยาเขาคาดว่าฝนจะตกท้ายเขื่อนด้วยไม่ได้ตกเหนือเขื่อนเพราะฉะนั้นแนวโน้มปีหน้าเนี่ยผมคิดว่า ชาวนาชาวไร่เหนื่อยแน่ นะครับ เพราะว่าเราต้องการน้ำใช้ประมาณปีละประมาณ แปดพัน ถึง หมื่นล้านนะฮะเพราะฉะนั้นขณะนี้เรามีน้ำอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน ล้านถ้าค่ากลางเดือนนี้ถ้าถ้าอีกสองเดือนข้างหน้าฝนไม่มานั่นหมายถึงว่าน้ำไม่มีเหนือเขื่อนนะน้ำไม่เข้าก็ปีหน้าก็ต้องเริ่มจะรู้ตัวกันว่าโอเคว่าขาดแคลนน้ำมันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ ปีหน้าค่อนข้างจะเป็นปีเอลนีโญค่อนข้างจะชัดเจนด้วย